รัฐมนตรีว่าการยทยันทักษิณและครอบครัวยังไม่ขออภัยโทษรอบสอง รัฐมนตรีว่าการยทยันทักษิณและครอบครัวยังไม่ขออภัยโทษรอบสองส่วนนอนรักษาตัวนอกเรือนจำเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือไม่ขึ้นอยู่กับความเห็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเสนอมายังอธิบดีราชทัณฑ์ก่อนรายงานขอพิจารณาจากรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก ธันวาคมที่กระทรวงยุติธรรมถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยทะพร้อมด้วย นางพงษ์สวัสดิ์นีลโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมและตัวแทนผู้บริหารกรมต่างๆร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนด้วยความยุติธรรมโปร่งใสไร้ทุจริตอย่างเป็นรูปธรรม พันตำรวจเอกทวีกล่าวภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมว่าการบริหารประเทศใน สี่ ปีถ้าเราสามารถยกระดับการป้องกันการทุจริตและประพฤติไม่ชอบให้ขึ้นมาอายุในลำดับที่หนึ่งของภูมิภาคอาเซียนและฟื้นฟูหลักนิติธรรมได้ตนคิดว่าจะเป็นการวางหลักฐานให้ประเทศได้เป็นอย่างดีเพราะการแก้ไขปัญหาการทุจริตโดยหลักนิติธรรมเป็นการลงทุนที่น้อยแต่มั่นใจว่าจะได้ผลมากที่สุด ดังนั้นกระทรวงยุติธรรมจึงมีความมุ่งมั่นจะทำในส่วนนี้ให้ได้ประสิทธิภาพ พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าส่วนเรื่องที่ปัจจุบันนี้มีหลายคดีในความสนใจของประชาชนมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมนั้นตนมองว่าคดีก็ต้องแก้ปัญหาต้องพิจารณาว่ามีการกระทำผิดอย่างไรเช่นกรณีคนที่กระทำไม่ชอบหรือทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายเพราะตามตัวชี้วัดพบว่ามีการเพิกเฉยต่อผู้กระทำผิดโดยเฉพาะถ้าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูง จึงคาดหวังว่าทุกหน่วยงานควรต้องร่วมมือกันต้องยึดถือตระหนักถึงหลักนิติธรรมไม่ใช่แค่ฝ่ายนิติบัญญัติแต่รวมถึงฝ่ายตุลาการฝ่ายองค์กรอิสระเพราะทุกหน่วยงานถูกชี้วัดหมด อีกทั้งประเทศที่มีหลักนิติธรรมสูงส่วนใหญ่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องท้าทายที่เราจะทำส่วนที่มีการกระทำผิดเราก็ต้องทุ่มเทและเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบในสังคมไม่เพิกเฉยเพื่อให้สังคมไม่ขาดความรับผิดชอบระหว่างกันและประชาชนจะต้องได้รับความยุติธรรมป้องกันกฎหมายอ่อนแอ พันตำรวจเอกทวีกล่าวถึงเรื่องความคืบหน้ากรณีการหลบหนีจากการคุมขังของนายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายเพราะปกติเรื่องของการสืบสวนไล่ล่าจับกุมมักจะไม่มีการบ่งชี้เพราะป้องกันการไหวตัวทันของผู้ต้องหาอย่างไรก็ตามตนก็ได้รับทราบว่านายชวลิตอยู่ในพื้นที่ใดก็ต้องเร่งติดตามแต่ขอให้เป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและในฐานะที่กระทรวงยุติธรรมเป็นหน่วยงานสนับสนุนตนและคณะทำงานก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อติดตามตัวกลับมาให้ได้ด้วยการจับเป็นรวมถึงการหลบหนีของเจ้าตัวก็มองว่าเป็นการท้าทายกระบวนการยุติธรรมเพราะไปลดความเชื่อมั่นของประชาชนในสังคมส่วนเรื่องการประสานขอเข้ามอบตัวด้วยการพ่วงเงื่อนไขตนขอไม่พูดถึงแต่เราจะทำทุกทางและหวังว่าจะนำตัวกลับมาสู่กระบวนการยุติธรรมได้เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ในส่วนของกรมราชทัณฑ์ก็ได้รับหนังสือร้องเรียนของนายชวลิตเรียบร้อยแล้ว ทราบว่าเคยมีการยื่นร้องเรียนตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วแต่เรื่องมาไม่ถึงกระทรวงยุติธรรมซึ่งในหัวข้อหนังสือร้องเรียนความไม่เป็นธรรมก็เกี่ยวกับเรื่องค่าอาหารแพงคดีเก่าที่เขาอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นต้น ซึ่งการตั้งคณะกรรมการให้เข้าไปตรวจสอบไม่ใช่ตั้งแล้วจบแต่ต้องประเมินข้อมูลต่อเนื่องเพราะบางทีข้อมูลของตัวเขาก็เป็นประโยชน์เรารับฟังแต่ไม่เชื่อทั้งหมดต้องรอดูข้อเท็จจริงก่อนและต้องดูเรื่องขีดจำกัดต่างๆของหน่วยงานทั้งนี้นายชวลิตจะมอบตัวเองหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่หน้าที่ของเราคือต้องติดตามตัวกลับมาให้ได้ ส่วนกรณีของผู้ต้องหาชาวเยอรมันที่หลบหนีระหว่างการได้รับปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลในประเด็นกระทำชำเราเด็กอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีนั้นพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าข้อหาที่เขาถูกดำเนินคดีทราบว่าเป็นข้อหากระทำชำเราต่อเด็กยังไม่ใช่คดีค้ามนุษย์และเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าประเทศเยอรมนีและประเทศไทยไม่มีสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกัน จึงทำให้ในส่วนนี้จะต้องเป็นอำนาจของอัยการที่จะมีสำนักงานต่างประเทศในการประสานความร่วมมือในการขอนำตัวผู้ต้องหาดำเนินคดีและที่พบว่าอาจมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปคอร์รัปชันนั้นตามข้อมูลคือเขาได้รับการประกันตัวโดยศาลซึ่งเป็นดุลยพินิจของศาลแม้ว่าในชั้นของพนักงานสอบสวนจะไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวก็ตามแต่เราก็ต้องไปตรวจสอบทั้งกระบวนการและตนก็จะมอบหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษที่มีกองคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เข้าไปดูว่าในเรื่องนี้เข้าข่ายลักษณะความผิดฐานค้ามนุษย์หรือไม่ นอกจากนี้พันตำรวจเอกทวียังกล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะนอนพักรักษาตัวภายนอกเรือนจำครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ว่าเบื้องต้นในกรณีของนายทักษิณยังไม่มีระเบียบการคุมขังนอกเรือนจำแต่อย่างใดมีเพียงในส่วนของกรมราชทัณฑ์ที่จะดำเนินการเพราะหลักการของเรานั้นสิ่งสำคัญคือเรื่องนักโทษล้นเรือนจำซึ่งก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาในส่วนนี้เช่นการแยกผู้ต้องขังเด็ดขาดออกจากผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล โดยอาศัยการออกกฎกระทรวงตามมาตรา แปดเศษเก้าส่วนหนึ่งว่าให้เป็นดุลยพินิจของศาลโดยการไต่สวนว่าอาจจะไม่ต้องนำผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการพิจารณาให้เข้าเรือนจำและนายทักษิณไม่เข้าเกณฑ์นี้เพราะนายทักษิณถือเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดแล้วซึ่งในกรณีแก้ปัญหานักโทษล้นเรือนจำหากเราทำได้ก็จะสามารถลดจำนวนผู้ต้องขังได้ถึง สามหมื่น รายและเราก็ต้องไปดูกฎหมายระดับรองกฎกระทรวงต่างๆกว่าสิบฉบับที่ยังไม่ได้พิจารณาจะต้องไปตรวจสอบทั้งหมดและเมื่อบังคับใช้จะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายหลัก พันตำรวจเอกทวีกล่าวด้วยว่าในกรณีจะอนุญาตให้นายทักษิณนอนพักรักษาตัวต่อจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือไม่ตามระเบียบของกฎกระทรวงทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องพิจารณาความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาก็คือแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและแพทย์ของราชทัณฑ์และรายงานมายังปลัดกระทรวงยุติธรรมก่อนเสนอรายงานมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งจะยึดความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาเป็นหลักว่ามีเหตุผลเพียงพอต่อการนอนพักรักษาตัวภายนอกเรือนจำต่อหรือไม่ด้วยประการใดทั้งนี้นายทักษิณและครอบครัวยังไม่ได้มีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่สองแต่อย่า งอใดยังคงยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเพียงครั้งเดียว